โดราเอม่อนตอนตะเกียบวิเศษยืดได้ไกลสุดๆ
ทำอะไรของลูกน่ะมารยาทแย่จริงๆ
เหรอ
อย่าใช้ตะเกียบจิ้มของกินแบบนี้สิลูก
อ๋อ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยสะดวกกว่าด้วยอ่ะ
สะดวกยังไงก็ห้ามต้องใช้ให้ถูกวิธีสิ
ครับ เฮ้ยเรื่องตะเกียบในเรื่องเยอะชะมัด ช้อนส้อมยังจะสะดวกกว่าเยอะเลยโลกอนาคตคงเลิกใช้ตะเกียบกันแล้วใช่ไหมะ
ไม่ใช่แบบนั้นเลย แถมตะเกียบในอนาคตยังพัฒนาขึ้นด้วยนะ
หืม
เดี๋ยวให้ดูนี่ ซูเปอร์ตะเกียบ
ซุปเปอร์ตะเกียบเหรอ
นี่ดูนะ
เออ
จึ๊บ
โอ้โห
มาเลย ไงล่ะฮะสามารถบังคับให้ตะเกียบเคลื่อนไหวได้ตามใจชอบเลยแบบนี้
โอ้ย สนุกจังเลยขอฉันลองบ้างนะ
ปึ๊บ
เอา
เฮ้ย
เออ อยากเอาเรื่อง
ทางลัดที่ใช้ให้มันคล่องเร็วๆขึ้นก็คือเรียนวิธีให้ใช้ถูกต้องกันก่อนนะ
เฮ้ย นี่
ปรมาจารย์ตะเกียบ
คนเนี้ยเหรอเนี่ยเหรออาจารย์เหรอ
เจ้าอยากจะเรียนแน่หรือเปล่า
อ๋อครับครับอยากเรียนครับอาจารย์ครับ
กรุณาด้วยนะครับ
หากงั้นก่อนอื่นจำเอาไว้นะว่ามีสิ่งที่ต้องห้ามทำอย่างแรกห้ามเลียตะเกียบ ห้ามใช้ลากภาชนะเข้าหาตัว ห้ามแทงอาหารด้วยตะเกียบ ห้ามใช้ตะเกียบคีบส่งหรือรับอาหารถึงกันทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ห้ามทำโดยเด็ดขาด และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการจับตะเกียบให้ถูกต้อง ไหนจับตะเกียบให้ดูหน่อยสิ
อ๋อครับ นี่ครับ
ไม่ผ่านคุณไม่ได้ไปต่อ
จึ๊ย
อย่าให้ตะเกียบไขว้กันแบบนั้น ให้จับตะเกียบ แบบนี้ แล้วก็ควบคุมด้วยการใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง
แบบนี้เหรอ
ถ้าอยากจะเก่งก็ต้องฝึกฝนนะ
เอานี่เอา
หืม เอ้ยเอ้ย เอ้ยเออ
ลองดู
เอ้ย
อย่าใช้แต่มืออย่างเดียวจงใช้หัวใจด้วย
หลุดหมด ยังไงอะนั่น
ได้ไหม
อย่าไปคิดเยอะจงสัมผัสด้วยใจ
ครับ นี่ล่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดว้าวขีบใบไม้ได้เจ้าสอบผ่านแล้วเอาแล้วนะ
โอ้โห เอา
เฮ้ย ลูกตบกลลวง
อุ๊บอุ๊บอับไอ้
ทำได้ดีมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะ เตรียมการเรียบร้อย
เริ่มได้
เอาแล้วนะ
โอ้ยอด
ดีมากโนบิตะเจ้าสำเร็จวิชาซุปเปอร์ตะเกียบแล้วเอาไป
ขอบคุณครับ คราวนี้ลองยืดไปไกลๆบ้างละไปเลย
สัมผัสถึงปลายตะเกียบเอาไว้แม้เป็นที่ที่ไกลแสนไกลที่อยากจะมองเห็น
มองเห็นแล้วนั่นยานการค้า
เชิญครับลองชิมดูเลยนะครับอร่อยนะครับเนี่ย
เอ๊ะ
เอ้ยฮะ
ชัยโย
ทำได้ดีมาก
อร่อยจังเลย
โนบิตะ ชิซุกะโทรมาหาจ้า
ครับ
อ่ะโนบิตะ ฉันอบคุกกี้ไว้ลามากินด้วยกันไหม
ว้าวจริงเหรองั้นช่วยเปิดหน้าต่างรอไว้ทีนะ
เฮ้
ไปเลย
เอ๊ะ
อ๋อ โอ้ยอ๋ออ๋อ เฮ้ยเอ้า
อร่อยมากเลยขอบใจนะชิซุกะนะ
ฮะ
งั้นวางก่อนนะนะ เอาล่ะทีนี้ไปไหนดีล่ะ
ปึ๊บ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 ฝุ่นเยอะเอ้ยฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ของฉันนะหยุดนะแกบ้าเอ้ยมันยังไง ว้าว
โอ้ย เจ็บเจ็บ
อ้าวใจแอน
โทษที พอดีฝึกใช้ซุปเปอร์ตะเกียบเพลินไปหน่อยอะ
ซุปเปอร์ตะเกียบอย่างนั้นเหรอน่าสนุกไม่เลวเลยนี่อ่ะไหนยืมหน่อยสิมา
เดี๋ยวเอาขึ้นมา
ค่ะใครมากดอดนะ ใจอย่าหายวาย
จะกินแล้วนะครับ น่ากินจังเลยเอ๊ะอะไรอ่ะเอ๊ะ
เอ๊ะอะไรเนี่ยอะไรเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยน้ำปู阿拉斯ก้าเฮ้ย
ตายแล้วอะไรเนี่ยอะไร
อะไรเนี่ย
นี่อ๋อขอบใจมากที่เลี้ยงนะเพื่อน
ใจแอน
งำงำวิ่งหน่อย
เฮ้ย เอ้าทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ยจะกินซะหน่อยอ่ะ
อะไรกันเนี่ยฮะ
อ้าว
ปะโถเอ้ยใจแอนนะจะทำเกินไปแล้วอะ
ใช่แถมไม่มีมารยาทเลยด้วย
โกรธเรื่องนั้นเหรอฮะ
อาจารย์ดูท่าคงจะปล่อยคนแบบนั้นไว้ไม่ได้แล้วนะครับ ผมจะไปโค่นเจ้านั่นเพื่อเอาซุปเปอร์ตะเกียบคืน
งั้นรับตะเกียบของข้าไปซะ
ครับปล่อยผมจัดการเอง ผมจะปกป้องวิธีแห่งการใช้ตะเกียบของญี่ปุ่นให้ดูเอง
ไปกันใหญ่แล้ว
มาสู้กัน
ว่าไงนะอยากมาลองกับฉันงั้นเหรอฮะ
ใช่ คนแพ้ต้องมอบตะเกียบให้อีกฝ่ายหนึ่งตกลงนะ
ก็เอาดิ เดี๋ยวนายได้ร้องไห้กลับบ้านแน่
เริ่มจากประลองเทคนิค เอาละเริ่มได้
ไม่ยาก
เยอะเฮ้ย โอ้ โอ้เฮ้ยเวอร์เวอร์
โอ้โห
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 เยี่ยมมาก
อย่าเพิ่งได้ใจไปเลย จงดูดิเฮียฮ่าว้าจึ๊บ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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อาจารย์ เป็นไงฮะ เจ๋งไหมล่ะ
งั้นฝากด้วยนะครับคุณลุงครับ เอาละไปเลยลุย
เฮ้ยลุงนายน่ะอยู่ฮอกไกโดเลยนะ
ให้เปิดหน้าต่างงั้นสินะ
ขอเข้าไปนะครับ
โอ้โห
ขอรับไปนะครับ
โอ้ยสุดยอดเลยหยิบไข่ปลาจากฮอกไกโดมาได้จริงๆด้วยอ่ะ
ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ
แค่นั้นมันกระจอกมากไปเลย
ปลาของเขา
นี่ฮะเป็นไงได้มาเพียบเลยเห็นไหม
อ๋อ
ปลา
โอ้โห
นั่นเทคนิคเสมอกันทั้งคู่ ต่อไปนี้จะให้ประลองโดยปะทะกันตรงๆไปเลย
ปะทะกันงั้นเหรอ
พรุ่งนี้พวกเจ้าจงเตรียมข้าวกล่องไปที่ริมแม่น้ำนากาคาวะนะ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ให้ทั้งคู่ชิงของในกล่องของอีกฝ่ายใครแย่งมากินจนหมดก่อนได้จะเป็นผู้ชนะไป
เข้ามาเลย
มาสู้กันเลย
ไอ้ยะเฮ้ยไอ้ไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ย รับไปแล้วนะจะฮึบ เฮ้ย
จะกินแล้วนะ
มีช่องว่างอยู่พอดีนี่แน่ ปับก็ให้
เฮ้ยจะมาให้ดูเดือดสุดๆเลยสู้เลยสู้เลยสู้กันสู้กันอย่างนั้นอย่ายอมแพ้เอาอีกเอาอีกเต็มที่ไปเลยอย่างนั้นสู้กันสู้กันเอาอีกเร็วเร็วเข้าเร็ว อย่าเผลอสู้กันสู้กันอย่ายอมแพ้ เอาอีกเอาอีกอย่ายอมแพ้ ที่ของฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด ดี เต็มปากทั้งคู่เลย ใครจะชนะใครจะชนะ เอาละเหลือแค่คำสุดท้ายของทั้งคู่แล้ว
ศึกนี้ฉันชนะแล้ว สบายมากคำสุดท้ายอ่ะค่อยๆสโลว์เยอะ ไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกน้ำ
น่า ชโยชนะแล้วชนะแล้วชโย
โนบิตะเป็นฝ่ายชนะใจแอนจับตะเกียบผิดวิธีจึงพ่ายแพ้ยังไงล่ะรู้หรือยัง ทุกอย่างมันวัดกันที่พื้นฐานนี่แหละ
ฉันแพ้แล้วล่ะแต่ก็อิ่มดี
เย้ ฉันนี่แหละคือผู้เชี่ยวชาญ
ทำอะไรของลูกอะมารยาทแย่จริงเชียว